สวัสดีครับ ทวี ศรีมูล คลิปนี้มี เอฟ ซี ท่านหนึ่งมีความประสงค์อยากจะให้ผมรีวิวเกี่ยวกับโรงเตาของผมที่เผาถ่านอยู่ปัจจุบันครับ ปัจจุบันนี้ผมก็ยังใช้ได้ดีอยู่ครับ อายุของโรงเตาของผมนี้จะเข้าปีที่สามแล้วครับนะ การซ่อมบำรุงระยะปีที่สามนี้ไม่ได้ทำอะไรเลยครับ เพราะว่าอุปสรรคเนื่องจากดินเหนียวก็หายากครับ บริเวณนี้ก็ไม่ได้ขุดแล้วครับ ก็เลยไม่ได้ซ่อมแซมบำรุงรักษาอะไรมากมาย แต่ก็ดูแลอย่างใกล้ชิดครับว่า คอยดูรอยร้าวต่างๆว่ามีไหม หรือว่าเกิดฝนตกรั่วใส่ เกิดการผุกร่อนชำรุดอะไรสิ่งเหล่านี้ก็จะดูแลสำหรับโรงเตาที่ผมทำขึ้นนี้ ผมก็จะมาชี้แจงเรื่องรายละเอียดความเป็นมาที่มาที่ไปว่าทำไมถึงต้องสร้างโรงเตา มีความจำเป็นอย่างไรถึงต้องมีโรงเตา แล้วในช่วงท้ายๆคลิป ผมก็จะมาเล่าเรื่องอดีตว่าเหตุผลใดจึงต้องมีโรงเตาครับ ปัญหาต่างๆเกี่ยวกับเราต้องจำเป็นต้องสร้างจริงๆครับสำหรับโรงเตา ในปัจจุบันก็อย่างที่ผมบอกไว้ว่าทุกวันนี้ไม่ได้ซ่อมแซมเลย โรงเตาก็ยังใช้ได้ดีอยู่ รอยร้าวรอยรั่วต่างๆก็ไม่มีครับ จะมีก็ตั้งแต่แรกๆจะมีอยู่ส่วนเป็นบางที่ที่มีรอยแตกร้าว แต่ก็ไม่มีปัญหาไม่ทำอะไรอันตรายหรือว่าผุพังได้ครับ จะมีผุพังก็ได้เปลี่ยนหลังคาไปสองครั้งแล้วครับ อันนี้เป็นครั้งที่สามครับ หลังคานั้นจะทนได้อยู่ประมาณปีเศษๆครับ ก็จะเกิดรอยรั่ว ในส่วนนี้ก็คือข้อเสียของหลังคาสังกะสี สังกะสีนั้นเมื่อโดนความร้อนหรือว่าโดนไอของเถ้าถ่าน ตัวนี้จะผุกร่อนง่ายมากเลยครับ จะเกิดสนิมแล้วก็รั่วง่าย ในส่วนของฝาผนังก็อย่างที่ผมบอกก็ยังแข็งแรงทนทาน โครงสร้างยังดีอยู่ครับ ตัวนี้ สำหรับการทำหรือว่า ส่วนผสมนั้น ต่อไปผมก็จะ มาพูด ในท้ายๆคลิปด้วย อันนี้คือรอยแตกร้าวครับ เป็นช่วงแรกๆตั้งแต่ เริ่มทำเลยก็ยังแตกอยู่แบบนี้ก็ไม่มีปัญหาอะไรครับ ภายใน ก็ยังดีมาก แต่จะมีข้อเสียก็คือถ้าเกิดโดนความร้อนมากๆเราเอามือไปสัมผัสหรือว่า ใช้ไม้ จิ้มลงไปเนื้อของผนังของโรงเตาของเราเนี่ยที่เราฉาบเนี่ย ก็จะหลุดลุ่ยได้ง่ายก็เพราะว่า ส่วนผสมนั้นโดนไหม้ไปครับเพราะว่าความร้อนจะทำให้การเผาไหม้ ของผนังเตาเสียหายได้ ต่อไป ผมจะมาพูดคุยเรื่องการสร้างโรงเตาครับ เมื่ออดีต ก่อนที่ผมจะสร้างโรงเตานั้นผมจะต้องเตรียม อิฐดิน อิฐดินนี้ผมทำ คนเดียวครับ เตรียมงานเป็นปี ผมทำอิฐดินผมนับได้ประมาณเกือบพันก้อนครับนะ เนี่ย แล้วก็ เอามาสร้างโรงเตา ตอนแรกผมจะตัดสินใจ ทำโครงสร้างนี้ผมตัดสินใจผิด ผมคิดว่า รูปสี่เหลี่ยมมันจะกระทัดรัดรูปทรงสวยงามและดี นะ แต่ปัจจุบันผมพบว่า รูปทรงสี่เหลี่ยมนั้นหรือว่าเป็นเหลี่ยม นั้นจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ จะมีปัญหาเรื่องการถ่ายเทน้ำหนัก ถ้าท่านใดที่จะสร้างหรือว่า เอฟ ซี ที่ถามมา ถ้าสนใจสร้างนั้นผมก็ขอแนะนำให้ ทำเป็นทรงกลมครับ รูปตัว ยู ก็ได้แต่ว่าขอให้ ช่วงหักเหลี่ยมนะอย่าขอให้เป็นไม่ให้เป็นเหลี่ยมขอให้เป็นมุมโค้งครับนะส่วนนี้ผมก็ขอแนะนำไว้ด้วยเพราะว่าจากประสบการณ์ การยึดตัวหรือว่าการถ่ายเทน้ำหนักนั้นก็จะดีกว่าทรงเหลี่ยมครับ ส่วนผสมของ ดิน หรือว่า อิฐดินนี้ก็มี ขี้เลื่อยเป็นส่วนประกอบ แล้วก็ดินดินดินนี้ก็จะมีทรายปนมาเล็กน้อยครับ นะไม่ไม่ใช่ดินเหนียวล้วนๆแต่ถ้า เป็นดินเหนียวล้วนๆ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นี้เราก็ขอให้หรือว่า ขอให้นำ ทรายมาผสมนิดหน่อย ครับ ก็จะดีกว่า ในการก่อ ก็ก่อง่ายๆครับ ก็ใช้สูตรเดิมเกี่ยวกับที่เราทำอิฐดินนี่แหละ ก่อขึ้นมาทีละชั้นละชั้น ทำเป็นแนวนอนนะ อย่าอย่าแนวตั้ง ถ้าแนวตั้งนี้จะไม่แข็งแรง โครงสร้างข้างล่างก่อนที่เราจะ ก่ออิฐก้อนแรกเราจะต้องวางพื้นด้วยซีเมนต์ก่อน ผมไม่ใช้วิธีการเทด้วยซีเมนต์เพราะว่าช่วงนั้นผมงบประมาณไม่มาก ผมก็เลยใช้ อิฐบล็อกบ้างเศษปูนบ้าง ที่เก็บมาได้ผมก็นำมาเรียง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 วางเป็นฐานหรือว่าวางเป็นคานก่อน ตัวนี้ผมก็ขอแนะนำขอให้ ใช้ คานด้วย ซีเมนต์เสียก่อนเพราะว่าอะไร เพราะว่าเมื่อถึงฤดูฝน จะมีปัญหาเรื่อง น้ำหลากหรือว่า ฝนตกแรง น้ำ ก็จะท่วมขึ้นสูง ตัวนี้ผมก็ขอแนะนำไว้ว่าให้ เทพื้นหรือว่าเทคานก็ได้ถ้าใครมีงบประมาณสูงเทคานขึ้นมา สักคืบสองคืบอะไรเงี้ยก็แล้วแต่เราชอบสูง ต่ำมากน้อยขนาดไหนก็กะไว้ว่าขอให้พ้นน้ำก็แล้วกัน ตัวนี้จะดีมากๆเลยแต่สำหรับของผมนี้ ถึงจะมีน้ำท่วมขัง เมื่อตอนฝนตกหรือว่าฝนตกหนักก็ไม่มีปัญหาครับ เพราะว่าเคยเจอมาแล้วไม่มีการทรุดไม่มีอะไรเลยจะแข็งแรงมาก วิธีการสร้างผมได้ก่อ อิฐดินขึ้นมา แล้วก็ทำโครงเหล็กทับเลย นะไม่ได้ตั้งเสาอะไรนะ เวลาจะสร้าง เสา คานต่างๆ ที่ว่าจุดแรกไม่ไม่ไม่ได้ตั้งเลยก่อขึ้นมาเฉยๆแล้วก็พอก่อขึ้นมาได้ประมาณสัก เกือบเกือบ สองเมตร ผมก็ทำโครงเหล็กขึ้นเลย นะทับบน อิฐดินที่เรา ก่อขึ้นมา นึกออกไหมแบบเนี้ยตามที่ภาพเลย นะเนี่ยแบบเนี้ย โครงสร้าง ก็จะ วางทับแบบนี้ เวลา แต่ถ้ามีอีกกรณีหนึ่ง อันนี้ผมของผมนี่ผมจะใช้เหล็กประหยัดผมซื้อมาสี่เส้น นะเนี่ย เห็นไหม เนี่ย ผมก็มาแบ่ง แต่ผมไม่ทำเสาเลยนะ เนี่ย เสานั้นผมก็จะต่อขึ้นไปจากช่วงที่ผมบอกก็คือ เมื่อผมวางคานเหล็กแล้ว ผมก็จะต่อเสาขึ้นไปประมาณสัก สองเมตร เห็นจะได้นะ เนี่ย อันนี้คือ ช่วงการวางคานเหล็ก สำหรับ เตาเผาถ่านไร้ควัน หรือว่าโรงเตาของเรา หรือว่าอีกกรณีหนึ่งถ้าใครชอบหลังคาสูงๆโปร่งๆหน่อย ก็เพิ่มขึ้นไปได้สักสามเมตรก็ดีครับ หรือว่าสี่เมตร หรือว่าอย่ายาวกว่านี้นะ เพราะว่าจะมีปัญหาเรื่อง ลมโกกหรือว่าแรงลมพายุเมื่อ ฝนตกหนักครับ ต่อมาผมก็จะมาเพิ่มเติมเกี่ยวกับ การก่อ สักนิดนึง ครับ ช่วงที่เราก่อ เราจะต้อง ก่อขึ้นมาสักประมาณ เลยบ่าไหล่เรานี่แหละ หรือว่า คอเรานะ ช่วงเนี้ย หลังจากนั้นก็ขอให้เราฉาบเลยครับ ฉาบไป ฉาบไปเรื่อยๆ อย่าเพิ่งก่อสูง เพราะว่าอะไร เดี๋ยว จะเกิดการพังทลายได้ ในส่วนนี้ เพราะว่าอะไรดินจะไม่เหมือนซีเมนต์ ครับ แต่ว่าเมื่อเวลาแห้งแล้ว โอ้โห สุดยอดของความแข็งแรงครับ แข็งมาก นะ ก็ขอให้เราฉาบไปเรื่อยๆ แล้วก็ก่อขึ้นไป แบบนี้ ฉาบด้วยก่อด้วยไปแบบนี้ครับ เนี่ยช่วงเนี้ยผมก็จะสุดแล้วหรือว่าหยุดแล้วต่อไปผมก็จะทำการ ก่อนะครับ เนี่ย อันนี้คือส่วนผสมครับ ช่วงนี้ฝนก็ตกเห็นไหม อันนี้ ภายใน เนี่ยผมจะฉาบภายในมาออกมาแล้วครับ ส่วน ที่เห็น เนี่ยจะฉาบแล้วเสร็จเรียบร้อยครับ ฉาบการฉาบก็ จะหนาอยู่ประมาณสักนิ้วสองนิ้วนะ เนี่ย ช่วงเนี้ยเราเราจะฉาบให้หนาๆเลย ฉาบไว้เลย เพราะว่าอะไร ถ้าเราฉาบหนาเท่าไหร่ ยิ่งแข็งแรง นะ แล้วหลังจากนั้นเราก็ปล่อยให้แห้งก่อน แล้วเราค่อยก่อต่อครับ อันนี้ข้อฝากไว้ด้วยที่สำคัญ ก่อ ฉาบ เรื่องฉาบ ครับ เนี่ย อันนี้คือโครงสร้างของภายนอกที่ฉาบแล้ว อีกด้านหนึ่ง ครับ เนี่ย ช่วงที่ผมทำงานช่วงนั้นฝนตกลงมามากๆเลย เพราะว่าผมจะทำ ฤดูฝน อันนี้เป็นหลุมสำหรับผมขุดดินเหนียวขึ้นมาใช้ครับ นะ ส่วนนี้ แล้วอันนี้ก็คือไม้ที่ผมเตรียมไว้จะเผาถ่าน เมื่อก่อน ก็จะเป็นไม้ใหญ่ๆทั้งนั้นเลย นะ เป็นไม้ เก็บมาจากสถานที่ต่างๆก็เอามาไว้แถวๆที่ โรงเตาข้างโรงเตานี่แหละตากฝนตากแดดอยู่อย่างนี้เพราะว่าลำบากมากเมื่อก่อนยังไม่มีโรงเตาอันนี้จะเห็นว่าผมฉาบขึ้นมาเรื่อยๆครับ ด้านในเนี่ยก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ ในช่วงนั้นผมก็จะทำ เตา เอฟ ห้า อี ไปด้วย เนี่ยช่วงแรกๆนะ ใครสังเกตเห็นจะเห็นท่อพัดลมด้วย ช่วงนั้นผมจะ ทำเตา เอฟ ห้า อี ที่มีท่อพัดลม ช่วงนี้คือด้านนอก เสร็จแล้วนะ เนี่ย แต่หลังคายังไม่ได้ทำ ผมก็ใช้งานก่อนนะช่วงแรกๆผม ทำ เตาเสร็จ ก็เผาเลยในช่วงนั้นผมจำได้ว่า เพราะว่า ย้ายเข้ามาข้างในโรงเตาไม่ไม่ได้ออกไปเผาอยู่ข้างนอก พอพอเตาเสร็จแล้วก็ย้ายเข้ามาเลยครับ การทำช่วงแรกนั้นผมจะยกสูงขึ้นนะเรื่องของเตา เอฟ ห้า อี ผมจะขอกล่าวเรื่องเตาซะหน่อยเพราะว่า จะได้ให้ท่านผู้ชมเข้าใจด้วย เนี่ยเห็นไหมจะมีอิฐสองก้อนสามก้อน ด้านหน้าด้านหลังแล้วด้านข้างอีก จกพื้น จากพื้นดิน ก็เป็น อิฐดินนั่นแหละ เนี่ยแล้วก็มีท่อพัดลมสีแดงๆ นะ เนี่ย ในช่วงแรกๆนั้นผมจะไม่ทราบปัญหาเลยเกี่ยวกับ เวลาเราใช้อิฐดินทำ เตา เอฟ ห้า อี แต่ปัจจุบันนั้น เรามีประสบการณ์ เมื่อใช้นานไปแล้วก็จะพบปัญหาต่างๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องของพัดลมเอ่ยไม่ว่าจะเป็นเรื่องของฝาผนังพังเอ่ยเมื่อโดนความร้อน อันนี้ก็คือยุคแรกๆของการ สร้างเตา เอฟ ห้า อี รูปทรงนั้นผมรักมากๆเลยเพราะว่าสวยงามครับ สร้างด้วยดิน จะสวยงามมากๆนะ ของเตา เอฟ ห้า อี ในช่วงแรกๆที่ผมทำขึ้น สำหรับเรื่องของตะแกรงอยู่ด้านใน ช่วงนั้น เนี่ย จะมีท่อพัดลมเห็นไหม ทะลุเข้าไปจะมีตะแกรงเหล็กเนี่ยแล้วก็ขุดลึกลงไปอีก เป็นตัวดักขี้เถ้า เมื่อก่อนนั้น เวลา จะเอาขี้เถ้าออกก็ต้องรื้อตะแกรงออกมาก็จะลำบากหน่อย ก็ด้วยประสบการณ์ลองผิดลองถูกมาเรื่อยๆนะ ทุกวันนี้ก็ดีขึ้นมากๆเลยนี่คือสุดหล่อของเรา <laughs> การตั้งเตาเสร็จเรียบร้อยด้วยผลงาน ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้เมื่อก่อนนะผม ทำอยู่แบบนี้แหละครับ ทำโรงเตาสร้างเอง ทำงานเองมีความสุขมากๆครับ กับความทุ่มเท ในเรื่องนี้ ที่จะ ตั้งมั่นหรือว่าตั้งใจให้สำเร็จ ถึงแม้ว่าจะมีอุปสรรคมากมาย หรือแม้แต่เราเหนื่อย แต่การเหนื่อยนั้นถ้าเรามีกำลังใจทำ เราพักผ่อนตื่นเช้ามาก็หายครับ แล้วเราก็สู้ต่อผมทำมาเรื่อยๆแล้วอีกอย่างทุกวันนี้ผมมี เอฟ ซี มีท่านผู้ชม คอยให้กำลังใจ นะ คอยให้ support ในเรื่องต่างๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องความรู้ นะมาบอก ในส่วนนี้ ผมก็ขอขอบพระคุณมาไว้ที่นี่ด้วยนะ ในส่วนนี้ ต่อมา ผมขึ้นโครงหลังคาแล้วครับ เนี่ย จะขึ้นโครง แล้วก็จะมีหลังคาแล้ว โครงหลังคาในส่วนบน ผมก็จะต้องใช้โครงเหล็ก โครงเหล็กนี้เป็นสองเป็นเหล็กตัว ซี สอง สองเส้นเท่านั้น แล้วก็ วางพาดด้วยไม้หน้าสาม เพื่อจะ ทำหลังคา ใช้หลังคาสังกะสี เนี่ยอันนี้คือโครงสร้างของ โรงเตาของเราครับ ในยุคแรกๆเนี่ยเมื่อก่อนก็ลำบากมากตรงนี้เป็นถนนครับ ก็ อยู่ปัจจุบันนี่แหละติดกับถนน แต่ก่อนนั้นผมก็ เผาถ่านอยู่ตรงเนี้ยตรงที่ผม ชี้ให้ดูว่าเป็นถนนนะครับข้างถนนเลยนี่ อันนี้คือสภาพแรกๆในยุคแรกๆที่ยังไม่ได้ เป็นอยู่ปัจจุบันนี้ นะ เนี่ยสภาพก็ยังเดิมๆครับ ของก็จะรกหน่อยเพราะว่า ของเยอะมากครับ จะเป็นพวก อุปกรณ์ต่างๆทั้งน้ำมูกน้ำมันเมื่อก่อนก็ทำอาชีพค้าขายครับ นะ แล้วก็ อันนี้เป็นขี้เลื่อยครับ นะขี้เลื่อยนี่ก็เตรียมไว้เยอะๆเพื่อจะ นำมา ใช้ในการทำโรงเตา เนี่ยอันนี้ก็ตั้งแล้ว สำหรับเตาเผาถ่านไร้ควัน ตั้งแล้วครับ อันนี้ ถ่านนะครับ ถ่านตัวนี้จะเป็นเศษถ่านนะไม่ใช่ถ่านที่เราเผาได้ ในช่วงแรกๆผมจะเก็บเศษถ่านไว้เยอะมากเลยเพราะว่า เศษถ่านนั้น บางครั้งเพื่อนบ้านก็มาขอนำไปใช้ประโยชน์ผมก็ให้ไปในส่วนนี้ แล้วก็ในส่วนหนึ่งผมก็นำมา ทำการ จุดใต้เตาครับเมื่อก่อนใช้ยุคแรกๆผมก็ใช้ เตา เอฟ สิบหก เอ ผมจำได้ครับใช้กับพัดลมแล้วก็ เป่าด้วย ถ่านเศษถ่านก็ ใช้มาระยะหนึ่งเหมือนกันเกี่ยวกับเตา เอฟ สิบหก เอ อ่ะต่อมาเดี๋ยวผมก็จะมาให้ชมโครงสร้างสำหรับ ชั้นสองของโรงเตา ในชั้นสองของโรงเตานั้น ก็จะ วางด้วยตะแกรงเหล็ก สำหรับคาน ในช่วง ชั้นสองนั้นจะเป็นคานเหล็กนะ อย่าใช้ไม้เด็ดขาดเพราะว่า เมื่อไม้คายแก๊ส ในขณะที่เราเผาถ่านนั้นจะเกิดความร้อนมากๆเลย ผมขอให้ใช้โครงเหล็ก ตัวนี้จะสำคัญมาก ในชั้นสองของเราขอให้เป็นเหล็กเพราะว่าเมื่อไม้คายแก๊สก็อย่างที่ผมบอกความร้อนจะสามารถติดไฟได้ แล้วประโยชน์ของโรงเตาชั้นที่สองนี้ ผมก็นำมาย่างไม้หรือว่าย่างไม้สดครับ ประโยชน์ของ ชั้นสองของโรงเตา เมื่อเรามีไม้สด เราก็สามารถย่างให้แห้งภายในหนึ่งอาทิตย์ เราก็เผาได้เลย ผิดจากถ้าเราไม่มีโรงเตาหรือว่าไม่มีที่ย่างไม้ เราจะต้องอาศัย แดดจากธรรมชาติ เผาผ่านไม้ของเราหรือว่าตากไว้ บนกลางแจ้งหรือว่าที่แจ้ง เราต้องใช้เวลาประมาณสองเดือนขึ้นไป เป็นอย่างมาก หรือว่าอย่างน้อยก็เดือนครึ่งเดือนครึ่งนี้ก็กลายเป็นไม้หมาด แต่การเผาไม้หมาดนั้นก็ไม่ดีผมก็ไม่ ขอให้สนับสนุนการเผาไม้หมาดแล้วก็ไม้สดนี้อย่าเผาเด็ดขาด นะเพราะว่าอะไร ก็จะเป็นผลต่อ เตาเผาถ่านไร้ควันของเราทำให้เตาเผาถ่านของเรา เสียหายง่าย เพราะว่าอะไร เมื่อเวลาเรานำไม้สดใส่เตานั้น การเผาไหม้ก็จะใช้เวลานาน ไม้คายแก๊สก็ มีปัญหาการเสถียรก็ไม่ค่อยดี ครับ ก่อนจากกันท้ายคลิปผมก็จะเท้าความเรื่องอดีตสักหน่อย เมื่ออดีตนั้น ผมสร้างเตาเผาถ่านไร้ควันด้วยตนเอง สถานที่เผานั้นผมจะเผาอยู่ในที่โล่งแจ้ง ติดกับถนน อยู่หน้าโรงเตาในยุคปัจจุบันนี้แหละครับ จะมีความลำบากมากเมื่อเราไม่มีโรงเตา อันนี้เป็นช่วงฤดูฝน ผมจะต้องหยุดครับ หยุดในที่นี้ก็คือฝนตก จะไม่เผาถ่านได้สำเร็จเลย เพราะว่าฝนเทลงมาเราก็ต้องใช้ อะไร มาบังสำหรับ เตาเผาถ่านไร้ควันของเรา ตัวช่วงนั้นจะลำบากมาก แล้วก็ถ่านของโรงเตาก็จะมีปัญหาเรื่องน้ำครับ ยุคแรกๆผมสร้าง เตาผมจะยกสูงขึ้นในลักษณะนี้ เพราะว่าผมใช้ระบบ เตาชีวมวลในการเผาถ่าน ไม่ได้ใช้พัดลมในช่วงแรกนะ ยุคแรกๆเลย ก็ ติดดีมากๆนะครับ อันนี้คือเป็นบรรยากาศสำหรับ ใน ยุค อดีต คิดถึงย้อนหลังไปก็คิดถึง นะ ต่อต้นไม้เขียวๆตรงนี้ก็จะเป็นที่สร้างโรงเตาของผมด้านขวามือถังสีน้ำเงินนั่นน่ะ อันนี้คือที่ตั้งโรงเตาปัจจุบัน ด้านหน้าของ โรงเตาก็คือที่ตั้งเตาเผาถ่านไร้ควัน อุปสรรคถ้าเราไม่มีโรงเตาก็จะพบว่า ลมเป็นปัจจัยสำคัญ ที่ทำให้การเผาถ่านด้วยเตาเผาถ่านไร้ควันนั้นมีปัญหาเช่นกัน เพราะว่าถ้ามีลมมาปะทะ ความร้อน ในเตาข้างล่างหรือว่า เตาจุดด้านล่างก็จะมีปัญหาเรื่อง อุณหภูมินะ ตัวนี้ก็เป็นปัจจัยสำคัญ แล้วก็การพวยพุ่งของควันหรือว่าสะเก็ดไฟต่างๆ ก็จะมีปัญหาเกี่ยวกับ ถ้าเราเผาอยู่ในที่ชุมชนหรือว่าอยู่ในที่ไม่เหมาะสม ก็คือ เหมือนที่ผมเผาอยู่ทุกวันนี้ แต่ผมก็ เผาอยู่ได้ไม่นาน ผมก็คิดหาทางออกก็คือวิธีแก้ไขก็คือต้องสร้างโรงเตา การสร้างโรงเตานั้นผมจึงมาขอแนะนำเพื่อนๆที่ใครอยากจะสร้างหรือว่า ใครที่คิดจะสร้างก็ขอให้สร้างผมสนับสนุนมากเลยครับ เพราะว่าถ้าเราไม่มีโรงเตานั้น เราจะลำบากในการเผาถ่าน ในฤดูฝนเอ่ย ในฤดูแล้ง หรือแม้แต่กลางค่ำกลางคืน ถ้าเราอยากเผาถ่าน เราก็ลำบากมาก ถ้าเราเผาอยู่ที่โล่งแจ้ง จะมีปัญหาเรื่องฝนบ้าง ลมบ้าง แดดบ้าง แดดนี้ก็มีปัญหาครับ เพราะว่าเราต้องร้อนตากแดด นะ ลมก็สำคัญ ก็อย่างที่ผมบอก เป็นปัญหาเกี่ยวกับฝุ่นละออง สะเก็ดไฟ หรือแม้แต่เสียง ครับ ในยุคแรกๆนั้นผมประสบการณ์เรื่องสิ่งเหล่านี้ ผมจึงมาแก้ไขในปัจจุบันก็คือ จำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้อง สร้างโรงเตาหรือว่ามีโรงเตา สำหรับงบประมาณในการสร้างโรงเตานั้น ไม่จำเป็นจะต้องมีมากครับ ขอให้เรามีงบประมาณซื้อโลหะ โลหะเหล็กของผมนั้นผมจะใช้อยู่ประมาณ สามนิ้ว ครับ ซื้อมาสี่ตัวก็พอนะครับ ยาวหกเมตร จะลงทุนไม่มาก จะลงทุนมากก็เพียงแต่หลังคาสังกะสี แต่ยุคปัจจุบันนั้นผมพบว่าอย่างที่ผมเคยได้เกริ่นมาแล้วว่า หลังคาสังกะสีนั้นจะมีปัญหาเรื่องเกี่ยวกับเมื่อโดนความร้อนไปนานๆก็จะเกิดการผุกร่อน นะ ตัวนี้ก็ฝากไว้ด้วยว่าจะมีปัญหา จะเกิดการรั่วง่ายเห็นไหมช่วงแรกๆการเผาก็จะเผาอยู่แบบนี้แหละอยู่ข้างนอก เมื่อก่อนใช้เตา ชีวมวลนะ จะไม่ใช้ เตา เอฟ ห้า อี ก็เผาได้เช่นกันครับ เตาชีวมวล ใช้ระบบการเผาไหม้ที่สมบูรณ์ของเตาข้างล่าง เตาชีวมวลนี้ก็ยังรู้กันอยู่ว่า เขามีคุณสมบัติเกี่ยวกับการเผาไหม้ ก็คือจะไม่มีควันนะครับ ในส่วนนี้ผมก็เลือกใช้เตาชีวมวล ในยุคแรกๆนั้นผมจะไม่มีพัดลมเลย ไม่เคยคิดจะสร้างพัดลมใช้เลยนะ ผมก็ใช้แต่เนี่ย ใช้อากาศธรรมชาติ การเผาถ่านด้วยเตาเผาถ่านไร้ควันนั้น เราจะต้องเข้าใจในเรื่องเทคนิคการเผาไหม้เท่านั้น ถึงจะทำสำเร็จ แล้วเรา จงทำบ่อยๆ หรือว่า ฝึกฝนการเผาบ่อยๆ ควบคู่กับ การทำทฤษฎี หรือว่าสอดแสวงหาความรู้จากสื่อต่างๆ ผมขอเป็นกำลังใจสำหรับผู้ที่คิดจะ ทำหรือคิดจะสร้าง หรือแม้แต่ซื้อมา ถ้าเผาไม่สำเร็จก็ขอให้เป็นกำลังใจครับ จงคิดเสมอไว้ว่าทุกสิ่งทุกอย่างเราไม่ได้มาง่ายๆ เราต้องแลกด้วย การเหนื่อยยาก แลกด้วยประสบการณ์ สิ่งเหล่านี้จะเป็น สิ่งที่บ่งบอกว่าเราจะทำสิ่งเหล่านั้นได้สำเร็จหรือไม่ ผมก็ขอเป็นกำลังใจครับในส่วนนี้ขอให้เผาถ่านกันได้ทุกคน แล้วผมขออวยพรให้ เอฟ ซี ท่านผู้ชม ของผม หรือว่าท่านที่เพิ่งเข้ามารับชม ขอประสบ ความสุขความเจริญ ทำกันได้สำเร็จทุกคนสำหรับคลิปนี้ท่านใดมีอะไรสงสัยก็เขียนไว้ในช่องคอมเมนต์พูดคุยกันได้ ชี้แนะติชมมาได้ ทักทายกันมาหรือว่าจะให้ทำคลิปแนวไหน แบบไหน ก็คอมเมนต์มาได้ เพื่อเป็นแรง บันดาลใจเกี่ยวกับ ทุกท่านที่เข้ามารับชมครับ คลิปนี้ช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วย เพื่อจะสร้างสรรค์คลิปใหม่ๆต่อไป ท้ายคลิปนี้ขอกราบสวัสดีไปก่อนสวัสดีครับ